สวัสดีค่ะ วันนี้ออฟมากวาดใบไผ่แห้งนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคม หรือว่าช่วงหน้าร้อนนี่นะคะ ก็จะมีใบไผ่แห้งตกลงมาเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ที่ออฟจะต้องกวาดใบไผ่ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีใบไผ่เยอะเหมือนกัน ออฟก็จะกวาดออกบางส่วนนะคะ เพื่อที่จะ กันไม่ให้เกิด ไม่ให้เกิดไฟไหม้นะคะ เวลาที่ถ้าเกิดมี ประกายไฟอะไร มาลงตรงนี้นะคะ ก็จะได้ไม่ลุกไหม้นะคะ เพราะว่าใบไผ่ค่อนข้างหนามากนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราก็จะได้มองเห็นสัตว์ได้ด้วย ถ้าเกิดว่ามีสัตว์ที่อยู่ใต้ใบไผ่ ตอนนั้นออฟเคยได้ยินเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ ออฟก็เลยไล่หาดูว่ามันอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าพอเอาไม้เขี่ยดู ก็เห็นเป็นงูค่ะ กำลังคาบกบอยู่ บริเวณแท้งน้ำสีน้ำเงินค่ะ หลังจากนั้นก็คือออฟก็เลยต้องกวาดใบไผ่อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ออฟก็จะไม่ได้ ไม่ได้ กวาดไปจนหมดนะคะ ก็จะเหลือไว้เหมือนกันเพื่อที่จะให้ใบไผ่อะค่ะ คลุมดินไว้นะคะ คลุมหน้าดินไว้อยู่ เพื่อรักษาความชื้นด้วย กอไผ่สามกอนี้ ตาปลูกไว้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้ว ก็ออฟเพิ่งมาอยู่ เอ่อ ต้องบอกว่าออฟเพิ่งมาทำสวนตรงนี้นะคะ ได้สามปีนะคะ ก็เลยได้กอไผ่นี้เป็นร่มเงา ใบไผ่ที่ออฟกวาดได้ค่ะ ออฟก็จะมา คลุมไว้ใต้โคนต้นไม้ที่ออฟปลูกนะคะ อย่างต้นนี้ก็คือต้นเชียงดาค่ะ ถ้าเราคลุมใบไผ่ไว้หรือว่าใบไม้แห้งนะคะ เอ่อ หรือว่าฟางแห้งนะคะ มันจะช่วยรักษาความชื้นได้ดีมากๆค่ะ เอ่อ ยิ่งออฟไม่ได้อยู่ตรงนี้ประจำแล้วเนี่ย การรดน้ำก็จะไม่ได้รดประจำ แต่ก่อนหน้านี้พ่อเคยรดให้อยู่เกือบทุกวันค่ะ แต่ว่าออฟไม่อยากรบกวนพ่อ เอ่อ เราไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วต้องให้พ่อคอยรดแล้วก็ดูแลให้เนี่ย เราก็เกรงใจนะคะ เราก็เลยบอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องรดนะ ก็ปล่อยไปตามสภาพ รอดก็รอด ไม่รอดก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะพยายามหาวิธีที่จะทำให้ต้นไม้มันรอดนะคะ ตอนหลังมาพ่อก็เลยช่วยรดให้อาทิตย์ละครั้งนะคะ นอกจากออฟจะใช้ใบไผ่แห้ง คลุมดินแล้วออฟยังใช้ มาคลุม เพื่อเป็นทางเดินด้วยค่ะ อย่าง ซอย เอ่อ อย่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซอยทางเดินที่ออฟจะไว้เดินเข้าไปเวลาเราจะไปดูต้นไม้ แล้วถ้าเกิดว่าออฟไม่ได้อยู่ ตัด หญ้านะ ออฟก็จะ เพื่อที่จะไม่ให้เพิ่มภาระ ของพ่อที่จะต้องมาคอยตัดหญ้าให้ ออฟก็เลยใช้วิธีเอาใบไผ่แห้งเนี่ยค่ะ มาคลุมหญ้าซะเลย เพื่อไม่ให้หญ้ามันโตขึ้นได้นะคะ พอมีใบไผ่มาคลุมทับ หญ้าก็จะไม่ได้รับแสงนะคะ มันก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ แล้วมันก็จะ เน่าตายอยู่ใต้ ใบไผ่แห้งนะคะ กลายเป็นปุ๋ยให้เราด้วย และถ้าเราคลุมหรือว่าปิดให้หนาพอนะคะ มันก็จะไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีตัดนะคะ พอมันแห้งแล้วเนี่ย แดดส่องถึงพื้นดิน หญ้ามันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ออฟก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นวิธีที่ใครก็ทำได้นะคะ เราไม่ต้องไปหาซื้อเครื่องตัดหญ้า เราก็สามารถ เราก็สามารถควบคุมหญ้าได้ มันเป็นวิธีที่ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยกับสิ่งมีชีวิตน้อยๆที่อยู่ตามพื้นดิน แล้วก็เรา ก็สามารถ หาสิ่งรอบๆตัวมาประยุกต์ใช้ได้ เป็นวิธีใช้ธรรมชาติพึ่งธรรมชาติด้วยกันนะคะ ภาพในคลิปตอนนี้นะคะ ออฟใช้ คลุม ต้นมะกอกค่ะ แต่ว่าครั้งหน้าออฟจะใช้วิธีปลูกพืชที่เป็นพืชเตี้ยๆ พืชล้มลุกนะคะ ไว้ใต้โคนต้นไม้แทนค่ะ เพื่อ ให้ ปกคลุม หรือว่าคลุมดินบริเวณใต้โคนต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้ว เราก็ยังได้พืชที่สามารถ เอามาทำกินได้ด้วย หรือว่ามีพื้นที่ในการปลูกมากขึ้นอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น ต้นผักโขม อ่อมแซบ โสมไทย Watercress นะคะ ออฟก็จะเอามาหว่านใต้โคนต้นไม้ใหญ่นะคะ เราก็ได้พื้นที่ในการปลูกมากขึ้น แล้วก็มันก็จะช่วยคลุมดินให้มีความชุ่มชื้นด้วยต้นไม้ใหญ่ก็จะบริเวณต้นไม้ใหญ่ใต้ใต้ต้นนะคะ ก็จะได้รับความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามีพืชเหล่านี้คอยปกคลุมดินไม่ให้แห้งค่ะ